มุมจิบกาแฟยามเช้าของเก่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาจิบกันใต้ต้นใต้ต้นนะคะ ฝรั่งค่ะ จิบกาแฟใต้ต้นฝรั่ง แล้วก็ดูเซ็กไฟฝรั่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าฝรั่งนะคะ เราก็ต้อง เฝ้าดูให้กับคุณลูกค้านะคะ โอเค นี่นะคะ มุมโปรดนะคะ จิบกาแฟไปด้วย ดูฝรั่งไปด้วยนะคะ อ่ะ อืม แล้วก็มีบางลูกนะคะ มันก็ทิ้งลงมาเนาะ ผลบางผลนะคะ มันก็ ไม่ใช่ว่าเราขอแล้ว มันจะไม่มีปัญหา ปัญหาก็มีนะนี่ ผลที่ไม่แข็งแรงมันก็ดีดลงมาค่ะ ทั้งถุงเลย มันดีดออกมาทั้งถุงเลยนะคะอ่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ การทำสวนนะคะ ที่เขาเรียกว่าต้องเรียนรู้นะคะ บางลูกอะค่ะขั้วมันไม่แข็งแรงเนาะขั้วมัน เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีเป็นจุดเป็นอะไร เราก็เด็ดทิ้งกันนะคะ เด็ดทิ้งนะเพื่อนๆ เพราะว่า อ่า อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นจุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เนี่ย เด็ดทิ้งเลยเห็นไหม มันจะเป็นจุดๆอย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ยห่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย แล้วก็เอ่อไม่สมบูรณ์นี่ แล้วก็เด็ดทิ้งเลยอ่ะ นี่ แล้วก็เอาเหลือแต่ที่สมบูรณ์ไว้นะคะ อ่ะ นี่แหละค่ะ การ ทำสวนนะคะ เพื่อนๆหมั่นดูนะคะ ต้องหมั่นดูขยันเดิน ต้องขยันเดินบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเราขยันเดินนะคะ เราก็ได้ฝรั่งที่มันแบบว่าโอเค แต่ว่าถ้าเราเผลอแป๊บเดียวอะค่ะ ผิวเขาบางมากนะคะ ฝรั่งหงเป่าสือนี่ข้อเสียคือผิวบางมาก ผิวบางนี่ถามว่าดีไหม ก็คือเราก็จะได้กินฝรั่งเนี่ยที่แบบว่าเออ ผิวเนี่ยบางแล้วก็เนื้อเนี่ยเราจะสัมผัสเนื้อในเนี่ยได้จริงๆ เพราะว่าผิวเขาแบบบางบางก็เป็นนางพญานะคะ แต่ว่าเวลาเรากินปุ๊บเนี่ยข้อดีก็คือว่าความอร่อยและความฟินเนี่ยเวลาเรากัดไปปุ๊บเนี่ย เขาจะแบบว่า ละมุนไปด้วยเนื้อนะคะ แล้วเนื้อของเขาเนี่ยเป็นไส้เนี่ยสีชมพูแดงนะคะ แล้วก็เราจะได้วิตามินซีเนี่ยจากไส้เนี่ยเต็มๆ แล้วก็ความกรอบความอร่อยเนี่ยความฟินเนี่ยต้องยกให้นางพญาไส้แดงหงเป่าสือนะคะอ่ะแต่ทีนี้การเลี้ยงดูเนี่ยจะยากนะคะ เพราะว่าผิวบางนะคะ โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นรอยนะคะ เป็นจุดนะคะ ก็ต้องทนุถนอม แม้กระทั่งการส่งนะคะ ก็ต้องแลบนะคะ แล้วก็ใส่กันกระแทกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าเพื่อนๆก็อย่างงอแง เพราะบางทีมันมีรอย มีจุด มีอะไรนิดๆหน่อยๆอะค่ะ กินได้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็เอาที่ขูดผลไม้อะค่ะ ขูดนะคะ แล้วก็จัดเรียงสวยๆ มันก็สวยแล้วนะคะ มันอยู่ที่จินตนาการในการที่คุณนะคะ จะจัดให้เขาอะสวยแล้วน่ากินยังไงนะคะอ่ะแต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยเราทำอินทรีย์นะคะ เพื่อนๆ เก่งใช้เนี่ย น้ำหมักนะคะ เลี้ยง แล้วก็เก่งใช้เนี่ยอินทรีย์วัตถุเก่งใช้ปุ๋ยคอกนะคะ คอกหมักก็คือขี้ไก่ด้วยนะคะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ไม่งอแง เพราะถ้าเพื่อนๆอยากกินผลไม้อะค่ะ ที่เป็นอินทรีย์ธรรมชาติก็ต้องลองที่สวนเรานะคะ เพื่อนๆ ผิวอาจจะมีตำหนิมีอะไรนิดๆหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ อย่ามาคอมเมนต์อะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆไม่มีผลต่อการกิน คุณก็เอาไปใช้อะไรฉรุเฉลอะทำขูดสับๆสไลด์สไลด์ก็โชว์สวยแล้วนะคะ กินแล้วกรอบหวานอร่อยปลอดภัย จัดไปค่ะ อย่าลืมนะคะ pre-order อยากทดลองกินก็ดันคอมเมนต์มา จองได้ส่งไปรษณีย์นะคะอ่ะมาคุยพูดคุยกัน โอเค เก่งรับออเดอร์ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ